สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการทำ CLI นะครับหรือว่า Command Line Interface ของเราเองนั่นเองนะครับก็วิดีโอนี้บอกเลยว่าสำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้อยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเป็นความรู้ที่ดีมากๆที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดใช้งานกันได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้เราจะมาลงมือนะครับทำการสร้าง CLI หรือว่า Command Line Interface ของเราเองกันแล้วนะครับ ก็อันดับแรกเลยตรงนี้เนี่ยทุกคนจะต้องมี NodeJS นะครับติดตั้งลงบนเครื่องของทุกคนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาดาวน์โหลดนะครับมาที่เว็บไซต์ nodejs dot org แล้วก็มาดาวน์โหลดอ่าเวอร์ชันนี้เลย สิบหกจุดสิบสี่จุดสอง นะครับโอเค จากนั้นนะครับหลังจากทุกคนดาวน์โหลดอ่า NodeJS มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปสร้างโปรเจกต์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะ cd เข้าไปที่ desktop นะฮะ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง mkdir นะครับ สร้างโฟลเดอร์ชื่อว่าอ่า nodejs dash cli แล้วกันนะครับ กด enter ไป แล้วผมจะ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้นะฮะ cd nodejs cli นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง npm init dash y นะครับในการติดตั้ง package json file นะครับ ก็ตรงนี้จะเห็นได้ว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนต่อไปก็คือเราจะมาติดตั้งนะครับในส่วนของ package สาม ตัวนี้นะครับทุกคนอ่ะมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น figlet นะครับอ่ะ figlet เนี่ยก็คือนี่นะฮะมาดูตัวอย่างนะครับไอตัว figlet package ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแปลง string นะครับหรือว่าแปลงข้อความเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่น เรามีการเรียกใช้ฟังก์ชัน figlet อ่ะใส่คำว่า hello world เข้าไปนะครับ มันก็จะถูกแปลงนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นอ่า ASCII art นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ จากนั้นตัวที่สองนะครับก็คือจะเป็น inquirer นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของ input นะครับพูดง่ายๆเลยก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะใช้นะครับอ่าเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับก็คือเวลาที่เราต้องการที่จะโต้ตอบนะครับกับตัว CLI ของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ inquirer นะครับโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาใช้งานดูว่าเป็นยังไงนะครับอ่าจากนั้นตัวที่สามนะครับทุกคนนั่นก็คือ gradient string นะครับก็ตรงตามชื่อตัวนี้จะเป็นการทำอ่า gradient หรือว่าการไล่ระดับสีนะครับผมอ่ะก็ตามนี้เลยเนาะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ก็มาติดตั้งทีละตัวเลยนะครับ เปิด terminal ขึ้นมานะครับอ่ะให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง npm i นะครับ ตัวแรกจะเป็น figlet นะฮะตัวที่ สอง จะเป็น inquirer นะครับ ตัวที่ สาม ก็คือจะเป็น gradient dash string นะครับอ่ะตามนี้กด enter ไป ก็รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิดโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาใน วี เอส Code นะครับ อ่ะทีนี้ให้ทุกคนนะครับไปสร้างไฟล์นะครับ ชื่อว่า index dot js นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นในไฟล์นี้นะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการ import นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้างตัวแปรขึ้นมาเลยนะครับ ตัวแปรตัวแรกชื่อว่า figlet นะครับ ตัวนี้เราก็จะมีการอ่า Require นะครับ ในส่วนของ package มานะครับ ก็คือจะเป็น figlet อ่า ตัวที่สองนะครับ ก็คือจะเป็น inquirer นะครับ อ่า ก็จะ require มา inquirer นะครับ ตัวที่ สาม ก็จะเป็น gradient นะฮะ อ่า ใช้ชื่อสั้นๆประมาณนี้พอนะครับ require นะครับ จะเป็น gradient string มา โอเคนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปก็คือเราจะมาทำการสร้างตัวแปรที่เป็นอ่า username ของเรานะ ก็สร้างตัวแปรชื่อว่า username นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทำการสร้างฟังก์ชันที่เป็น async function นะครับ ก็สร้างตัวแปรนะครับอ่าสร้างฟังก์ชันชื่อว่า greet นะครับ เป็น async นะฮะ อ่ะจากนั้นเนี่ยข้างในฟังก์ชันตัวนี้ครับ เราจะมีการเรียกใช้ figlet อ่า figlet ถ้าใครจำไม่ได้ว่ามันใช้ยังไงก็คืออะไรฮะ มันจะเป็นการแปลงข้อความของเราให้เป็นอะไรครับ เป็น ASCII art นั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ อ่ะก็มาเรียกใช้กันตรงนี้นะฮะ เรียกใช้ figlet เลยนะครับฟังก์ชัน แล้วก็เราเนี่ยจะมีการส่งข้อความของเรานะครับ ตรงนี้ผมจะส่งเป็น MilerDev แล้วกันนะครับ ทุกคนก็ใส่ชื่อของทุกคนเลยนะครับ อ่ะตามด้วย CLI นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะมี callback function นะนะครับ ก็จะทำการรับ error มานะครับ แล้วก็ data มา อ่าจากนั้นนะครับ เราก็จะมีการ console log ออกมานะครับ ตามด้วย log ข้อมูลที่มันทำการแปลงจาก string ตัวเนี้ยเป็น ASCII art ใช่ไหมครับ อ่ะก็จะ log ออกมาทาง console นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยนะครับ ผมจะให้มันมีการรอ สอง วินาที แล้วก็ค่อยทำการแสดง input ออกมา เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใส่ชื่อของเราไปได้นะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้ครับ เราจะมีการใช้ await นะครับ ตามด้วยสร้าง promise ขึ้นมานะครับ ซึ่ง promise ตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีการส่งนะครับ resolve นะครับ แล้วก็อ่า return นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จใช่ไหมก็คือ resolve นะครับ ผมจะมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน set timeout อ่าก็คือ resolve นะครับ ตามด้วยระยะเวลานะครับสองวิอ่ะก็คือหลังจาก สอง วิที่เรารอนะครับ เราเนี่ยจะมีการเรียกใช้ตัว package inquirer ตัวนี้ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะใส่ input ลงไปได้นะครับ ก็คือเราจะให้มันถามชื่อเราหรือว่าให้ enter ชื่อของเรานั่นเองนะครับอ่ะก็ตรงนี้นะครับมาดูกัน ผมก็จะคอมเมนต์ไว้ว่าอ่า ask the user's name นะครับ ตรงนี้ก็สร้างตัวแปรขึ้นมาครับ แล้วที่เนี่ยผมจะมีการอ่าเขาเรียกว่า destructuring object นะครับ ตรงนี้ผมจะดึงอะไรมา จะเป็นตัวแปร name นั่นเองนะครับ ตามด้วยนะครับ เราก็จะมีการใช้ await แล้วก็เรียกใช้ inquirer นะครับ จากนั้นก็จะมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน prompt นะครับ โอเค แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีการใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับผม ข้อมูลเนี่ยก็คือผมจะกำหนดใช้เป็น input นะครับ แล้วก็ name นะครับ เป็น name นะฮะ แล้วก็ข้อความ message นะครับ ก็คือเขียนว่า enter your name อ่านะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยหลังจากเราใส่ชื่อมาใช่ไหมครับ ผมจะมีการดึงตัวแปร username ตัวนี้มานะครับ อ่ะก็ดึงตัวแปร username ตัวนี้มา แล้วก็ผมจะ set name นะครับให้กับตัวแปร username ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยมีการใส่ชื่อมาใช่ไหมอ่ะ ก็ตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยมีการ destructuring ตัวแปร name จากอ่า property ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะมา assign ให้กับตัวแปร username อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค หลังจากเราเนี่ยมีการกำหนดชื่อนะครับ username ไปแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือผมจะให้มันทำการแสดงข้อความ welcome นะครับออกมาทางคอนโซลนั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ให้ทุกคนนะครับมาสร้างตัวแปรเลยชื่อว่า msg แล้วก็ผมจะมีการใช้อ่า template literal หรือว่า template string นะครับ ตรงนี้เนี่ยดูดีๆนะ ไม่ใช่ single quote นะครับ ตรงนี้หลายคนจะผิดกันเยอะมาก มันแตกต่างกันนะนะครับ ระหว่าง backtick กับ single quote เนี่ย อ่า ก็ อ่า ไอตัว single quote เนี่ย มันจะมีคีย์ลัดให้เรากดอยู่ก็คือกด alternate หรือว่า alt เก้าสิบหก ถ้าใน Windows นะ หรือว่าใช้ปุ่มเปลี่ยนภาษาก็ได้นะครับ กด shift แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ก็จะอ่าสามารถใช้ตัว backtick นี้ได้นะครับ อ่าโอเค ก็ตรงนี้ผมจะมีการใส่ข้อความ hello นะครับ แล้วเราจะดึงอ่าตัวแปรนะครับ ในส่วนของ username มา อ่า นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยผมมีการใช้เป็นอ่า interpolation แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถใช้อ่า string ร่วมกับตัวแปรได้ใน template literal นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมีการเรียกใช้ figlet อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งการเรียกใช้ตรงนี้ก็คือเราจะมีการส่งข้อความ msg มานะครับ แล้วก็รับอ่า error นะครับกับ data มาเหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้เราก็จะมีการให้มัน console log ออกมา ซึ่งตรงนี้ผมจะมีการ console log ออกมาให้มันเป็นแบบ gradient string นะครับ ก็คือเราจะมีการเรียกใช้ gradient ตัวนี้อ่าไปดึงมาเลย นี่นะฮะ gradient ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยเราจะมีการอ่าเข้าถึง property ก็คือผมจะใช้เป็นสี pastel นะครับ แล้วก็ผมจะมีการเรียกใช้ method ตัวนี้ก็คือจะเป็น multiline นะครับอ่า multiline และเราก็จะส่งนะครับในส่วนของข้อมูลหรือว่าจาก parameter data เนี่ยไปให้กับตัว method multiline ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นส่วนสุดท้ายเลยก็คือเราก็แค่มาเรียกใช้ฟังก์ชัน greet ตัวนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ ก็คือตรงนี้เรามีการเรียกใช้ฟังก์ชันอ่าในการที่เราจะให้มันทำงานนะครับ ในนี้นะฮะ โค้ดในนี้ที่เราเขียนนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ให้ทุกคนเนี่ยกด save ดูนะครับผม จากนั้นมาที่ view แล้วก็มาที่ terminal นะครับ โอเค เราจะมาลอง test ตัว CLI ของเราและที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยมาลองพิมพ์คำสั่งนะครับ ก็คือเราจะใช้ node นะครับอ่าตามด้วยเราจะไปให้มัน run ตัวไฟล์ index dot js นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ย อ่าพิมพ์เลยนะครับ node ตามด้วยไปเรียกใช้หรือว่าทำให้มันเนี่ย run ตัวไฟล์ตัวนี้ก็คือ index dot js นะครับ โอเค ให้ทุกคนเนี่ยกด enter ดูปุ๊บ อ่า เห็นไหมมาแล้ว MilerDev C L I อ่า นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นตรงนี้ก่อนเลย เห็นไหมนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะรอ สอง วินะครับผม แล้วก็จะขึ้น input มาให้เราเนี่ยสามารถที่จะอ่า enter ชื่อของเราเข้าไปได้เห็นไหมตามนี้เลยก็คือจะเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้นะครับ ก็ตรงเนี้ยนะครับอ่าผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปทำความเข้าใจเรื่องของ async promise แต่เชื่อว่าคนที่มาดูวิดีโอเนี่ยน่าจะมีความรู้พื้นฐานกันมาแล้ว ก็จะไม่ได้อธิบายเรื่องนี้นะ ใครที่งงๆ ก็ไปลอง search ดูได้นะว่ามันคืออะไรนะครับ พูดง่ายๆเลยที่ผมใช้ async function แบบเนี้ย เพราะว่าทุกคนดูโค้ดครับ มันจะทำให้โค้ดเนี่ยมันดูง่ายขึ้นเห็นไหม ดีกว่าการใช้ callback นั่นเองนะครับผม โอเค เห็นไหม async await อะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้มาลองพิมพ์นะครับ ในส่วนของ input นะครับ ชื่อของเราลองไป ผมก็จะพิมพ์ไปว่า PatiphanPhengpao แบบนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นเนี่ยก็ลองกด enter ดูปุ๊บ อ่า นี่ครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าหลังจากกด enter ไปปุ๊บนะครับ มันก็จะแสดงข้อความที่เป็นอะไร เป็น gradient string นะครับ ตามนี้เลยเห็นไหมนะครับ ก็คือเรามีการสร้างตัวแปร msg มา เก็บข้อความ hello ตามด้วยชื่อที่เราเนี่ยมีการใส่เป็น input ใช่ไหมฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราเนี่ยจะมีการเรียกฟังก์ชัน figlet นะครับ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็แสดงข้อความ msg นะครับ ข้อความที่แสดงออกมาก็คือจะเป็นอ่าออกมาทางคอนโซลนะครับ ก็จะมีการเรียกใช้ gradient อ่าเป็นสี pastel นะครับ เรียกใช้ method multiline นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไป จะเห็นได้ว่าก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะนะครับ อ่า นี่ฮะ นี่คือวิธีการสร้าง C L I นะครับ หรือว่า Command Line Interface แบบของตัวเองไว้ใช้งานแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะฮะ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอมีไอเดียนะนะครับ เผื่อว่าบางคนเนี่ยอยากจะลองเอาไปใช้แบบสร้างเป็น C L I ของตัวเองแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาความรู้ตรงเนี้ยเอาไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับผมก็คิดว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่อง PatiphanPhengpao Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ